ก็บอกแล้วไงว่าสั่งทุเรียนสุกมาให้ เกือบสองตันนู่นน่ะนี่มาดูเนื้อกัน เราดูก่อนนะ ตากล้อง
ว้าว
เอาลูกค้า
ว้าว
โอ้ยคิดว่าจะว้าวแบบว้าวคิดว่าจะแบบสุดฤทธิ์
โอ้ ว้า
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สามสองหนึ่ง
ว ว้าว
โอ้ ซ้อมเปล่าๆซ้อมมาจากบ้านแบบว่าเดี๋ยวจะไปว้าวกันจะพูดว้าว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 แบบนี้
ผู้ใหญ่เลย
ดูดิ ดูดิ
ใจแล้วว่า
มาเลยวันนี้นะมีให้เลือกนุชหนูแผ่นไป มีให้เลือกเยอะมาก มาเลย เอาเลยตามอัธยาศัย นี่ดูเนี่ย แล้วก็เปลือกบางมาก ใครต้องการกินทุเรียนทุเรียนคือทุเรียนจริงๆโดยแท้ ไม่ต้องไปวิ่งหาทีละลูกมาเลยจะมาเยอะแค่ไหนวันนี้รับได้ ไอ้ขายนะไม่ได้เหนื่อยเหนื่อยหาวันนี้ไม่ต้องหาแล้วสั่งมาเลยทีเดียวตูม เพราะว่าของเรามันสุกไม่ทันนี่
ว่างค่ะ
นี่เขาบ่มขายโดยมืออาชีพเลยนะ เนี่ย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  ของเขาบ่มไว้เพื่อขายเป็นเป็นเรื่องเป็นราวเลย
มีโอกาสให้รูปด้วยนะครับ
โอ้ยเดี๋ยวเอาปูสวยๆสิเดี๋ยวแป๊บนึง เอาปูใหญ่หน่อย
ครับ
เราต้องสร้างภาพแน่เป็นไง
แล้วแป๊บนึง
แล้วเดี๋ยวยิ้มแห้ง
หนึ่งสองสาม ครับผม
แอบเป็นไงเป็นไงจะมดมียิ้มได้หลายยิ้มนะยิ้มไปในลูกตาหรือจะยิ้ม อันนี้คือยิ้มแกล้งยิ้ม แต่ถ้ายิ้มจริงๆเห็นไหมไม่น่าเชื่อนะว่าลูกตาเรายิ้มได้ ไปต่อเอาลูกนึงอีกลูกนึง คลิปยาวเลยคลิปยาวเลย โอ้โหลูกนี้ก็ ลูกนี้ก็ปูอ้วนมาก สี่ภูจริงนะแต่ว่าอ้วนมาก หมดนี่นะจ่ายไปประมาณ อ่าคิดพันเดียวเศษก็ไม่คิด
ขอบคุณค่ะ
นี่ดู
ว้าว
ว้าวว้าว
อยากมาว้าว
อยากมาว้าว
อยากมาว้าวกับเจ๊มด
ได้ว้าวสมใจเลย มาจากไหน
เวลาพักเบรกจะนั่งดูทุกวันมาจากเมืองคงค่ะ
มาจากเมืองคงเพื่อ
เพื่อมาซื้อทุเรียนเจ๊มด
ป้า ดโอ้ย
ทุเรียนที่อื่นไม่แวะค่ะ
โอ้ย ไม่แวะตั้งใจพุ่งมาเลย
ตั้งใจพุ่งมาเลย
แล้วมาทุกวันด้วยดูดิมาทุกวันมากนี่เอาประกบเอาประกบประกบกันแบบนี้แล้วก็โชว์ยั่ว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 เพื่อนที่อยู่ที่บ้าน
มาเลยค่ะมาเลยค่ะทุเรียนบ้านเจ๊มดค่ะ
จ้ามาเลย นี่ดูดิ แล้ววันนี้อย่างนี้ทั้งวันมาเลยมาเลย
แต่สวยสด
ใครอยากว้าวมาว้าวเลย
โอ้ไม่ผิดหวังเลยค่ะ
โอ้ย กินหน่อยกินหน่อยกินหน่อยสิเป็นยังไง
เติมน้ำมันมาสองพันเพื่อมาซื้อทุเรียน
ว่ามากิน โอ้โห พูดแต่จะมาเกรงใจจะแถมอะไรดีเนี่ยฮะ ป๊าด
เอฟ ซี เจ๊มดนะคะเนี่ยดูทุกวันเลยค่ะ
เอฟ เอฟซี ตัวยงเอาลองชิมดิ ดูข้างนอกไม่พอใจดูข้างในอีกโอ้ย
โอ้ยว่านดู
นี่ โอ้ยเอา
ว้าว
เอาชิมดิชิมดิโอ้ยไม่ไม่เอาหล่นเอาหล่นเอาชิมดิ
อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ
นี่ดูดิ
ใหญ่เลย
วันเนี้ย วันเนี้ยมา feel นี้เลยทั้งหมดทั้งมวลเกือบ สองพัน กิโลมาได้เลย เรามาชั่งดูสิว่าทุเรียนหนึ่งพันได้ได้กี่ได้กี่โลอ่ะคุ้มไหม หนึ่งพันสองโลเจ็ดคุ้มเปล่า
คุ้มค่ะ คุ้มเลย คุ้มอีก
โอ้ยคุ้มค่าน้ำมันแล้วไป
ขอบคุณนะคะ